สำหรับองค์ประกอบของ hygge นะครับจะประกอบไปด้วย สี่ เรื่องสำคัญสำคัญก็คือความอบอุ่นแบบสบายๆ การอยู่ร่วมกัน ความเรียบง่าย และที่สำคัญครับ คือการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ มันคือความรู้สึกของการอยู่ใต้ผ้าห่มอุ่นๆ ในบรรยากาศจุดเทียนหอม แล้วก็จิบเครื่องดื่มอุ่นๆ อาจจะเป็นโกโก้ร้อนเพื่อผ่อนคลาย และนี่คือความรู้สึกแบบ hygge หลายหลายคนคุ้นชินกับคำว่า work life balance แต่โดยส่วนใหญ่เรามักจะทำได้แค่ work ไร้ balance ก็คือเราไม่สามารถทำได้ครับ เพราะว่าชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเคร่งเครียดหรือว่าอาจจะอยู่ในการทำงานอยู่ตลอดเวลา วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการ work life balance จากหลายๆประเทศ เรื่องแรกกับเรื่องของ hygge มาจากเดนมาร์กครับคำว่า hygge เนี่ยถ้าแปลกันแบบตรงๆเลยในภาษาอังกฤษเนี่ยจะแปลว่าความสนุกสนานหรือ fun นั่นเอง สำหรับองค์ประกอบของ hygge นะครับจะประกอบไปด้วย สี่ เรื่องสำคัญสำคัญก็คือความอบอุ่นแบบสบายๆ การอยู่ร่วมกัน ความเรียบง่าย และที่สำคัญครับ คือการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ มันคือความรู้สึกของการอยู่ใต้ผ้าห่มอุ่นๆ ในบรรยากาศจุดเทียนหอม แล้วก็จิบเครื่องดื่มอุ่นๆ อาจจะเป็นโกโก้ร้อน เพื่อผ่อนคลาย และนี่คือความรู้สึกแบบ hygge มันต่อเนื่องออกไปถึงความอบอุ่นที่เกิดขึ้นไปถึงคนรอบข้างด้วย นั้นการที่เราจะหาความสุขแบบง่ายๆ มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปหาในที่ที่มันห่างไกล แต่คุณสามารถที่จะสร้างความอบอุ่นหรือความสุขง่ายๆ เพียงแค่อยู่ในบ้านของคุณก็ได้ คุณอาจจะสร้างความอบอุ่นนั้นจากการไปเดินไปปิ้งขนมปัง แล้วนำขนมปังอุ่นๆมาแชร์ เพื่อเริ่มสนทนาหรือพูดคุยกับคนในบ้าน เพื่อสร้างความสุขง่ายๆ จะเห็นว่าในปรัชญาของ hygge ไม่ได้เป็นอะไรที่ซับซ้อน การที่เราจะผ่อนคลายก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวมากเกินไป แต่ใช้ชีวิตแบบง่ายๆ ด้วยการใช้รูปแบบของ hygge ทีนี้ย้อนกลับมาครับ เราเป็นคนไทยเราอาจจะไม่ได้คุ้นชินกับการที่จะต้องอยู่ใต้ผ้าห่ม จิบชาอุ่นๆ หรือหรือโกโก้อุ่นๆ พร้อมกับพูดคุย เพราะเราเป็นเมืองร้อนไม่ได้คุ้นชินกับเมืองหนาวแบบนั้น แต่วัฒนธรรมนี้ครับสามารถนำกลับมาใช้ที่เมืองไทยได้ เวลาที่คุณกลับบ้านไป คุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ผ่อนคลายกับคนรักหรือครอบครัว หรือแม้กระทั่งอยู่คนเดียว คุณก็สามารถที่จะใช้แนวความคิดหรือปรัชญาแบบ hygge ในการปลอบประโลมจิตใจ เพื่อที่จะผ่อนคลายจากวันที่ตึงเครียดกลับบ้าน ทานอาหารอร่อยๆ จิบเครื่องดื่มเย็นๆ ให้ความสุขกับตัวเอง และนี่คือปรัชญาแบบ hygge ที่ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ครับ สำหรับใครก็ตามที่ได้ชมคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์ ถูกใจฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง benyiam ด้วยนะครับ แล้วผมจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับ business การตลาด และการใช้ชีวิตมาฝากอยู่เป็นประจำ แล้วกลับมาพบกับรายการ Benyiam Guide ได้ทุกวันเสาร์ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ